ค่ะ เช้านี้นะคะ แม่ไฝอยู่ในกรงนะคะ ที่นุกบอกไว้เมื่อคืนนี้นะคะ ว่านุกจับน้องไฝใส่กรงแล้ว เมื่อวานนี้น้องไฝไม่มานะคะ แม่ไฝค่ะแม่ไฝ เมื่อวานนี้แม่ไฝไม่มา เพราะว่าตอนที่จะไปรับน้ำหวานอะ แม่ไฝอะ ไม่มา แม่ไฝเขาจะมาตอนที่ประมาณแดดร่มลมตกค่ำๆนะคะ หน้าตาเนี่ยยังมอมแมมอยู่ เอาอาหารเปียกไว้ให้ยังไม่กินตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ วันนี้จะได้พาเขาไปพบหมอแล้วนะคะ เนื้อตัวมอมแมมจะเช็ดตัวให้เขาก็ดิ้นนะคะ ดิ้นแล้วหลุดมือวิ่งไปเลยแย่เลยนะคะ ก็เลย เอายังไงกับแม่ไฟดี แต่ยังไงวันนี้ก็ไปพบหมอนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ รถก็ไม่ค่อยมีนะคะ รถประจำทาง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนโดยสารนะคะ เขาก็เลยรถเขาก็เลยไม่วิ่งกัน ก็ กำลังคิดอยู่นะคะว่า จะเข้าไปโรงพยาบาลสัตว์หรือจะอยู่คลินิกใกล้บ้านนะคะ แต่ว่าโรงพยาบาลสัตว์เขามีตรวจช่องปากให้สัตว์ฟรีนะคะ เนื่องในวันแม่นะคะ แล้ว ไม่ใช่รักษาฟรีนะคะ แค่ตรวจฟรีว่าน้องเป็นอะไร เราจะรักษาหรือไม่รักษามันอยู่ที่เรา แต่เราจะรักษาแม่ไฝนะคะ เพราะว่า ท่าน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีท่าน เมตตาค่ารักษามาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะอยากดูคลิปแม่ไฝอยู่ว่าจะไปได้ไปพบหมอไหมนะคะ นุกก็จะพาเขาไปวันนี้แล้วก็จะทำคลิปให้ชมแล้วดูหน้าตาเขา นุกจะเช็ดเขาได้ไหมเนี่ย เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดตัวเนี่ย ขนาดอยู่ในกรงนะคะเนี่ยเนื้อตัวเขาก็ยังดูมอมแมมอยู่เลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ มาแจ้งข่าว แล้วถ้าเดี๋ยวแม่ไฝได้ไปพบหมอ เดี๋ยวนุกทำคลิปให้ดูนะคะ ช่วงที่เขา เดี๋ยวได้ฟังคุณหมอบอกว่าเขาเป็นอะไรนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ